สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่นี่คือร้านอาหารสุพิเรียค่ะ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จุดประสงค์ของวันนี้คุณครูก็จะมาร่วมกัน รับประทานแชร์ค่ะ คุณครูและคณะจัดกันขึ้นเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ กลุ่มครูก็มาจากกลุ่มพ่อค้าประชาชน ข้าราชการบำนาญจากหลายหน่วยงานนะคะ ที่มารวมตัวกัน มารับประทานอาหารอร่อยๆกัน มาพบปะสังสรรค์เจอเจอกัน มาร่วมร้องเพลงเพื่อความผ่อนคลายกัน ตอนนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆเข้าไปร่วมสัมผัสภายในกันนะคะ บรรยากาศภายใน ห้องอาหารที่ร้านสุพิเรียกว้างใหญ่ค่ะ แล้วก็ มีความสะดวกสบายหลายอย่าง การจัดเรียงที่นั่งก็กว้างขวาง อาหารที่จัดนั้นเป็นเมนูที่คณะของเราเลือกสรร เป็นอาหารเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าคณะของเราเป็นคณะที่ค่อนข้างจะสูงวัยนะคะ เรามาทานอาหารกันเราก็ต้องการ ความผ่อนคลาย ร้องเพลงไป ทานอาหารไป คุยกันถึงเรื่องความสุขสนุกสนานทั้งนั้นเลยค่ะ มาพบปะเจอเจอกันทุกเดือนนะคะ แต่ละท่านก็มาจากที่ไกลๆค่ะ มาจากต่างจังหวัดค่ะ อย่างคุณครูก็มาจากสุพรรณนะคะ ก็มาทานอาหารอร่อยๆที่พวกเราโปรดกันนะคะ ซึ่งทางร้านสุพิเรียและคณะเจ้าหน้าที่ก็ดูแลคณะของพวกเราเป็นอย่างดีนะคะ แต่เนื่องจาก การเวลาผ่านไปเป็นสิบสิบปีที่คณะของเรามาร่วมสัมผัสบรรยากาศกันที่นี่ ก็นานพอสมควร เนื่องจากอายุ ของคณะเราก็เยอะมากขึ้นจากไปก็เยอะนะคะ แต่ตอนนี้เราก็คิดว่ามันก็สมควรกับเวลาแล้วค่ะ แชร์วันนี้เป็นแชร์มื้อสุดท้ายนะคะ เราก็เลยมาคุยกัน ว่าคณะของเราควรจะยุติการเล่นแชร์ กันเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ด้วยความรักความผูกพัน คุณครูมีความรู้สึกใจหายค่ะ ถึงการเล่นแชร์จะจบสิ้นลงนะคะ แต่คณะของพวกเราก็ให้สัญญากันว่าเราก็จะยังรัก ยังห่วงใย ยังผูกพัน ยังมีการพบปะเจอเจอกันเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่ลืมกันนะคะ เพราะว่าความผูกพันครั้งนี้มันเนิ่นนานยาวไกล คุณครูก็เลยต้องขออนุญาตนำคลิปนี้มานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้ชมไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ ไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่เลิกรานะคะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปในการนำเสนอการปิดตำนานการเล่นแชร์ของคณะของคุณครูเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดถูกใจคุณครูด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ